ครับโอ้โห
ครับมันเป็นกระดุมทองครับกระดุมทองอันนี้พวงมณีอันนี้พวงมณี
รุ่น อ๋อ พวงมณีขายยังไงฮะเนี่ย
อ่าราคาเดียวกันเนี้ยราคาเดียวกันใช่
ร้อยหนึ่ง ราคาเริ่มต้นเลยเนาะ
อันนี้พวงมณีใช่
โอ้
ราคาชนีอันนี้
อ๋ออันนี้ขายเท่าไหร่ครับตรงเนี้ย
อันนี้สามสิบบาทที่ส่งอยู่
สามสิบบาทอ๋อเอาไปส่งยังไม่ได้คัดใช่ไหมฮะ
ใช่ อันนี้แล้วอย่างนี้เอาเอาไปส่งไปส่ง เอ บี ซี ก็อยู่ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
คือหัวกลางตกซ้ายร้อยหนึ่ง
ครับโอ้โห
ครับมันเป็นกระดุมทองครับกระดุมทองอันนี้พวงมณีอันนี้พวงมณี
รุ่น อ๋อ พวงมณีขายยังไงฮะเนี่ย
อ่าราคาเดียวกันเนี้ยราคาเดียวกัน
ร้อยหนึ่ง
ใช่
ราคาเริ่มต้นเลยเนาะ
อันนี้พวงมณีใช่
โอ้
ราคาชนีอันนี้ชนีชนี
อ๋อนี่
ชุดบวกกระเดงกระเดงอ่ะ
ก็ราคาเดียวกันอันนี้ชนี
อันนี้โอ้สวยๆเลยเนี่ยรุ่นเนี้ย
อ่าอันนี้ชนี
ชุดบวกกระเดงกระเดงอ่ะจะมีน้อย
อันนี้เท่าไหร่
ราคาเดียวกันหมด
ราคาเดียวกันหมด
เดียวกัน
ใช่
โอ้โห ตอนนี้ราคานี้หมดเลย
ใช่
โอ้โห
แต่ตอนนี้ถือว่าถูกนะ
ถือว่าถูก
ก็ปีที่แล้วมันอยู่
ปีแล้ว
เกือบสามร้อย
เกือบสามร้อยเนาะเริ่มต้น
เกือบสามร้อยไอ้ตัวนี้อยู่สองร้อยเจ็ดสองร้อยห้า
ครับผม
ปีแล้วอ่ะ
อืม
ปีนี้ถือว่าถือว่าถูกถือว่าถูกมาก
โหดูเนื้อดิ
นี่แหละ
เนื้อดี
ก็ตัวเอง
เนื้อดีมากเลยอ่ะ
เนื้อนะถ้าหน้าปีนะสีดำนะ
จริงๆแล้วอ่ะหน้าปีมันจะเป็นเนื้อรอง
หน้าปียังไม่เป็นเนื้อหลอง
เนื้อลองอ่ะ
แต่ตอนเนี้ยเพราะว่าไอ้น้ำรุ่นรุ่นน้อง
แล้วเนี่ย
อ๋อเนี่ย
รุ่นหลัง มันก็เลยอิ่มน้ำหวานเจี๊ยบ
อ่ะ
หวานมาก
หวานมากนะฮะ
ใช่ หวานมาก
ทุเรียนตัวดูสีไม่เก่ง
สีไม่เก่งแต่รสชาติอย่าง
สีไม่เก่งแต่
ได้
นี้เลย
รสชาติได้
เลยเป็นหน้าปีเนี่ยเนี่ยเป็นเนื้อรองนะสิ
อ่ะ มีชะนีมีกระดุม
มีพวง
พวง
พวงมณี
มณี
ครับผม
เริ่มต้นเลยอันนี้ รุ่นแรกใช่ไหมครับเนี่ยหรือว่ารุ่นถวายหรือรุ่นรุ่นเก็บตก
มันกระเด้ง
รุ่นแรกรุ่นเก็บตก
รุ่นแรก
รุ่นเก็บตก
รุ่นเก็บตก
รุ่นที่ว่ามันแบบมัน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 หลุดโดยที่ว่าหลุดจากธรรมชาติมาหลุด
ลง
อ๋อหลุด
ปั๊บแล้วบางบางบางแปลงเขาจะต่อยทิ้ง
ตอนตอนตรงแปลงก็ต่อยทิ้ง
แต่บางแปลงเขาเก็บไว้
เก็บไว้อ๋อ
เก็บไว้เผื่อได้ราคาประมาณนี้
แต่ถือว่าราคายังไม่สูง
ไม่สูงไม่สูงเพราะว่า
ไม่สูงเลยร้อยหนึ่งเนี่ย
ปีแล้วบอกแล้วสองสองร้อย
เพราะว่าตลาดรอบไอ้ ประเทศข้างไอ้ข้างบ้านเรามันปีนี้มันไม่ค่อยดีไง
เนี่ย สวยๆเลยเนาะ
ใช่
ลูกสวยมากเลยนะครับ
ใช่
เนี่ย
แก่มากสวยมาก
แก่มากสวยมากเนี่ยดูดิถือว่าถือว่าถือว่าดีเลยแหละทุเรียนเนี่ยนะครับ
ใช่
พี่ก็มาทำครับ
จะมาดูทุเรียนเหมือนกันอันนี้จะไปลงใช่ไหมครับเนี่ย
ไปลงไปลง
อ๋อไปลง
เจ้าของก็มาดูแล้วด้วยเพิ่งออกไปเมื่อกี้
<laughs> มาดู
แล้วนอนคว่ำใช่
ตอนนี้
ถ้าอย่างนี้ตกไซส์เขาซื้อกันเท่าไหร่ครับตอนนี้
อันนี้เราไม่ได้ยังไม่ได้ดึงออกมา
มันอะไรนะครับ อันนั้นก็คือเบอร์สวยเหมือนกัน
อ่าเรายังไม่ได้ดึงไง
เบอร์สวย อ๋อยังไม่ได้คัด
รวมใช่ใช่
เป็นรวมอยู่
ก็เป็น เอ บี ซี อยู่ใช่ใช่
อ๋อ
ตอนนี้ตกไซส์กระดุมก็คือจะเป็นกระดูก คือจะเป็นตกไซส์อย่างเดียว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาดู
กระดูกใช่ไหมอ่าตากล้องมาดูหน่อย
เพราะว่าเบอร์นี้จะเข้า
นี่อยู่กันเนี่ยอาจารย์ดังนั้นเนี่ยผมว่าเนี่ย
เนี่ยรุ่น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 เก่า
โอ้
รุ่นเก่า
รุ่น
ไอเนี่ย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 ตัวเนี้ยไอตัวนี้จะถูกไอตัวนี้เราส่งอยู่สามสิบ
อ๋อ
นะรุ่นแรกจะปล่อยไม่ได้นะ
บาท มันจะมีเนื้ออยู่
อันนี้อันนี้
หนึ่งภู
รุ่นแรกจะปล่อยไม่ได้
สองภู
อ๋ออันนี้ขายเท่าไหร่ครับตรงเนี้ย
อันนี้สามสิบบาทที่ส่งอยู่
สามสิบบาทอ๋อ
ใช่ อันนี้สามสิบบาท
แล้วอย่างนี้อ่ะ
อันนี้ก็ราคาเดียวกันอันนี้จะนีแต่มันเป็นตำหนินี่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 เป็นอย่างเงี้ย
อ๋อนี่นี่ นี่ชะนี อืมเป็นตำหนิอ๋อ
เราเรียกเป็นอย่างๆไว้ เราไม่ได้ขายมั่ว
อืม อันนี้ก็สามสิบบาท
ใช่
มันเนื้อเนื้อไอ้นั่นอะไรใช่ไหมรุ่นเดียวกันเลยไหม
รุ่นเดียวกันมันรุ่นเดียวกัน
โอ้ อ๋อที่เห็นเมื่อวานเนี่ยยี่สิบบาทสามสิบบาทน่าจะเป็นรุ่นนี้เนาะ
ใช่ใช่
ที่เขาลงกันนะ
อ่านี่แหละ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 
โอ้
มันจะมีไม่เป็นจำนวนแล้วพี่เราลอง
อ๋อก็จะมีประมาณภูสองภู
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นกระดูกเป็นไอ้นี่ไป
แต่ต้องมีหลุดมาอีกสักปูนึง
เขาไปบอกว่าตกไซส์
ถ้าหลุด
อ๋อเนี่ย
เป็นเบอร์เบอร์
มาอีกสักปูนึง
หนึ่งสอง
นั้นแหละ
ปูเป่งแต่ถ้าว่าปูนี้มันมันเต็มเลยนะมันจะเป็นสี่สิบื
อ มก็จะเป็นสี่สิบอีก
ตกไซส์เป็นเบอร์นั้นแหละ
ใช่ มันจะเป็นตกไซส์อีกแต่นี่มันเป็นออกกระดูกอยู่
อืม อ่า ครับ
ประมาณนี้
อันนี้เป็น
อันนี้มีสองปูสองปู
เขาพี่ซื้อไปเป็นเบอร์ไซส์เบอร์กรุงเทพเบอร์แล้วซื้อเบอร์ตรงนั้น
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
แฝงยืนเอ้ยแฝงจะยืนเปล่าวะที่ก็เขาลงเนี่ย แต่นั้นก็มีก็มีจำนวนเออ
อ๋อมันจะมา
ก็มีจำนวน
อันนี้เป็นชะนีนะครับอืม
นี่เป็นจำนวน
โลละสามสิบบาท เนี่ยแต่แต่ต้องเหมาเหมานี่ใช่ไหมครับหรือ
จ้ะ
พี่เอาก็ได้พี่เอาก็ได้
ว่า
ที่ดีถ้าว่าเป็นไปได้เราแนะนำตอนนี้อย่าเพิ่งไปเล่นมัน
อย่าเพิ่งเล่นใช่ไหมครับ
เนื้อมันยังไม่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 เก่งเหมือนพวกนี้
อ๋อ
เพราะมันมันจะเป็นน้องน้องอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เป็นน้อง
ไปมันพาไปก็ได้มาแล้วนะ
อืม
แค่อาทิตย์เดียวนี่แหละเพราะว่ามันไม่ฝนไม่ชุกไงแรง
ครับ อ๋อ
สิ่งมันก็ดีหน่อย
แล้วถึงหน้ามันเนี่ยหน้ามันพี่ๆก็อยู่แถวนี้ใช่ไหมครับแล้วก็
ทีนี้แฝงแฝงเอาเอง
แผงอ๋อแผงน้าเองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอ้
ถึงหน้ามันนะ ไอ้พวกนี้ไม่มีหรอก
ไม่มี
สวยงั้นแหละมีสวยงั้นแหละตกไซส์ก็ยังมีทรง
ไอ้นี้มันก็มีแต่ว่า
น้อยน้อย
ไปส่วนมากจะไป มาเล
อ๋อไปมาเลย
ไป สะเดาหรือว่าปะดังเบซาประมาณนี้
อ๋อ อ๋อส่งส่งต่างประเทศด้วยไปลงเขาก็คัดส่งไป
ใช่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 
โอ้
พอช่วงหน้าปีของโดนพื้นสวยมันอย่างนั้นเลย
ไปมาเล ไปดังไปนราธิวาสไอ้พวกเนี้ยพวกชนีพวกเนี้ย
อืม
จะไปโน่นหมดแต่ว่าต้นฤดูเนี่ยมันจะไปไปจีนส่วนนี้ไปจีนหมด
ครับ อืมอ่ะ
จีนหมด
ลงไซส์ก็จะสวยกว่านี้ไอ้เบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์ล่างไปเลยเบอร์เจอเบอร์
ถึงหน้ามันมีใช่ไหมตรงนี้ตกไซมีไหม
มี
ก็มี
มีนะ
แต
หมอนท่องอะไรพวกเนี้ย
มันมันมันจะเป็นอย่างนี้
แล้วแต่ช่วงไหนออก
ของก็มันจะเป็นเป็นชุดสมมติว่าเนี่ยเนี่ยกระดุมเริ่มจะหมดแล้วนะต่อไปจะเป็นหมอนเดือนหน้าจะเป็นหมอนแล้ว
อ่า ครับอืม
พวงก่อนปะ
พวงเออพวงพวงมันเริ่มออกแล้วเนี่ยเนี่ย
พวงชะนีเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้เริ่มจะออกมา
เนี่ยพวงไอ้กระดุมแล้วก็พวงกับชะนีแล้วก็
อ๋อชะนี อ่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นหมอน
หมอน แล้วก็เป็นหมอน มัน
อืม
พอหมอนแล้วก็ก้านยาว
จะเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดเป็นช่วงช่วง
เป็นช่วงๆไป
แต่พอในฤดูจริงๆอ่ะมันจะมามามีทุกอย่างมีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
อยู่ที่คนหาใช่ไหมครับอยู่ที่อยู่ที่
คือของมันจะมีทุกยี่ห้อ
อ๋อมีทุกยี่ห้อเลย
ใช่แต่หมอนจะเยอะสุด
พี่ทำขึ้นรถจะพี่ไม่มีลงอยู่นี่ป่ะ
เยอะสุด ยังยังยัง
ยังไม่หาลงที่นี่ด้วยป่ะ
ยังยังกำลังวิ่งดูอยู่
แผงแผง
หาลงอยู่หาแต่
แผง
หาแผงหาแผง
แผงว่าง
ถ้าหมอนถ้ามีแน่ครับถ้าในฤดูนะ
แต่หมอนจะเยอะสุดในฤดูส่วนมากที่นี่มันก็จะเน้นหมอน
อืม ถ้าเรามีแผงเราจะ เราจะหาทุเรียนตรงไหนก่อน จับจุดตรงไหน
ก็ มันเป็นอย่างนี้เราต้องหาลูกค้าก่อน
หาลูกค้าก่อน
หาลูกค้าที่ว่ามันส่งเราไว้ได้เราต้อง
ครับ
ใช่
ต้องออกมาดักซื้อหรือไม่ก็เอ่อจ้างเด็ก
อ่า
จ้างเด็ก
แล้วก็ข้างแผง
จ้างเด็กของมันดักซื้อไล่ซื้อนี่ก็เห็นมันไล่ซื้ออยู่
ดัก อ๋อแบบวิ่งจับซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่เราจะดึงลูกค้าเข้าแผงแล้วเราต้องออกมาหาด้วยตัวเองให้เด็กมาก่อนก็ได้หรือจะมาดูเองก็ได้
อ๋อ อ๋อ มาดูเองอ่ะ
แล้วก็ได้เรื่องราคา
ประมาณนี้
อืม
แต่สมมติว่าถ้าว่า
ราคามันได้มันก็ไปก็ได้หมด
ถ้าว่าไอ้ดีสุดอ่ะเราต้องออกมาดูเอง
อ่า
แล้วดูเราดูเป็นไหมอ่อนแก่ดูเป็นไหม
อืม เออ
ประมาณนี้แต่ถ้าว่าไอ้ง่ายสุดคือไปยกที่แผงเขาไปยก
ประมาณนี้ ไปยกที่แผง
ใช่
แต่แนะนำว่า มันอันตราย บางคนเขาเขาเขา
<laughs>
ดูที่พี่ใช้ของที่เนี่ย
เขาเขาเอาแต่เงินเขาแต่เงินเขาไม่ได้เขาไม่ได้คิดว่าลูกค้าเอาไปขายกินได้ไหม
อืม อืม อ่า
อ่าได้หรือเปล่าไม่เกี่ยวเขาแต่เงิน
ก็เอาเงินอย่างเดียว
ใช่
อืม
ของเราจะมาปุ๊บปั๊บเราจะแนะนำอันนี้เราแยกเป็นอย่าง แต่ของไม่ดีเราจะไม่ขายเราจะแปะไว้ปิดกระสอบไว้ปิดผ้าใบไว้เราจะไม่ขายไว้ขายก็คือขายเบอร์ตึงเบอร์อ่อน
เออ ครับ
เขมรเลยประมาณเนี้ย
ประมาณนั้น
ใช่
ดีมากเลยขอบคุณเนี่ย
ใช่ ครับ ครับผม
อยู่ตรงเนินสูงนะครับแยกเนินสูงนะตรงนี้
เดินสูงเดินสูง
อ๋อผมคิด
คืนนี้มาจากไหนจังหวัดไหน
มาจากกรุงเทพ
กรุงเทพ
อ่าวิ่งผ่านมาตรงนี้ผมเห็นทุเรียนนะครับแล้วก็ติดตามเพจเขาอยู่นะครับผม
โอ้ยพี่มีล้งมีแผงตรงไหนพี่มาหาพวกผมตรงนี้ก็ได้หาจะต้องการเบอร์ไหนเบอร์ไหนเงี้ยก็สั่งไว้ราคาอะไรก็ว่าไปนะ
ผม โอเค อ่า ได้ได้ คือมันต้องมีคือมันต้องมี
อย่างนั้นก็ได้
ใช่
อ่าอย่างนั้น
คือ
ใช่
ได้
มันต้องมีนะครับ
แต่ถ้าว่าถ้าว่าขึ้นไปในตลาดตลาดจริงๆอ่ะขอแนะนำ อย่าเอาเด็ดขาดของ เพราะของเหลือคัดจากพวกเราเนี่ยสมมติเราคัดจากตรงนี้นะ จะปล่อยปล่อยแล้วมันจะขึ้นตลาด
อืม อย่างผมเปิดแผงเนี่ยผมอยากได้สักคันหนึ่งเนี่ย
อ่าพี่ก็มาบอกเออแล้วบอกราคาแจ้ง
ผมคุยกับเฮียได้ใช่ไหม
ได้ได้
ราคาแค่นั้นเลย
อืม
คุยได้
เอาไม่ได้เลย
ก็ค่อยมาคุยกันตอนนั้นก็ได้ตอนที่ว่าเราต้องการของจริงๆก็มาคุยกันอีกที
ได้เลย คุย อืม
อ่า
หนึ่ง
ใช่แต่แต่ต้องเป็นทุเรียนที่มันแก่จริงๆนะไป
เอาไว้เวลาทำดีกว่า
ได้
ถึงลูกค้าให้ลูกค้ากินได้แบบ
ไปที่ส่งไปไม่เคยมีปัญหา
ไม่เคยมีปัญหา
ไม่เคยมีปัญหา
เดี๋ยวยังไงผมติดต่อเฮียอีกที
ได้ได้
นะครับเดี๋ยวแวะมาหา
เวลาพี่เปิดลงไหนพี่มาหาพวกผมเลยมาคุยแล้วมาบอกเลยเราสั่งต้องการเบอร์ไหนเบอร์ไหนอะไรเงี้ยเบอร์ราคาเท่านี้นะอะไรเงี้ย
ได้ อ่ะ
จะเอายี่ห้ออะไรจะเอาเบอร์ไหนจะเอาแบบไหนยังไงก็คือเราก็ต้องคุย
ถึงที่อ่ะ เออ เออ
คุยได้หมดเลย
กันก็ได้
เออ
ได้
เป็นอย่างนั้นอ่าคือนี่คือเพื่อนแผงอ่ะ
อืม ครับ
เรื่องมาพึ่งนั่นแหละ
ขอบคุณเฮียนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะ
ครับผม
แล้วพี่
ครับวันนี้วันนี้ผมเองผม yutthapong Chanal นะครับมีน้อง
มีน้องเหรอ
ได้แผงไหนก็มาบอก
ได้ได้นะครับ
มาต้องการเบอร์ไหนเบอร์ไหนพี่มีบ้างไหมเงี้ย
ไม่เราเราอย่างนี้ก็ว่าเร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 าอยากขายเราเคยขายไหม
เคยเคยเคยอยู่แล้ว
เคยขายใช่ไหม
ใช่เคยขาย
เราต้องทดลองก่อนในฤดูเราเอาเอาของน้อยๆไปก่อนนะเดี๋ยวเอาโลหรือตักเราไปขายลองดูก่อน
ครับ ครับเคยเอาลงตลาดอะไรประมาณเนี้ยครับไปตลาดแล้วก็ขาย
อ่า
อยู่ที่ร้านอยู่ในซอย แต่ไม่ถึงกับ
แกะขายเนี่ยนะ
อาทิตย์ละแปดร้อยโล YouTube ก็ yutthapong Chanal นะครับ
อันนี้เริ่มจะเบื่อแล้วก็อยู่ในวงการมานานแล้วยี่สิบกว่าปีจนแก่แล้วจะปล่อยลูกทำเองแล้ว
ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้รุ่นแรก
รุ่นอาจารย์แล้วล่ะผมดู
ปล่อยไม่ได้
ผมขับรถผ่านผมผ่านไปแล้วรอบนึงผมวนมา คือผมจะอยู่กับคนที่ดูทุเรียนอย่างเงี้ยเราก็จะรู้แล้วว่าคนไหนพอ
แล้วเวลาในฤดูเนี่ยเราจะไม่ปล่อยให้ลูกน้องทำนะเราจะทำเองเราคัดของเราเองเราดูแลของเราเอง
เราต้องบอกเราต้องดูเองว่าของแบบไหนแบบไหน
ได้
แต่ตามมันเริ่มไม่ค่อยดีแล้วก็เลยต้องต้องฝึกเนี่ยลูกฝึกหลาน
เอาแล้วได้แพงไหนยังไงอย่าลืมมาบอก
ครับ ได้เดี๋ยวผมแวะมาหานะครับขอบคุณเต้าแก่ขอบคุณเฮียนะครับสุขภาพแข็งแรงสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ
ได้ ครับครับสวัสดีปีใหม่
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะนะครับ yutthapong Chanal
ต้องการเบอร์ไหนเบอร์ไหนพี่มาบอกเลย
ได้เลยนะครับ yutthapong Chanal นะครับวันนี้พาทุกท่านมาที่ตลาดเนินสูงนะครับอ่าแล้วก็อยู่ที่แผงนะครับ อันนี้คือทุเรียนทุเรียนของจันทบุรีนะครับทุเรียนจันทบุรีแท้ๆนะครับเริ่มเห็นแล้วไม่ว่าจะเป็นกระดุม
โจ้ยน้องว่าเฮ้ย
ชะนีนะครับ
มีเงินดอลลาร์
เนี่ยเขาลงในเพจอยู่เนี่ย
แล้วก็ เอ่อ อ่ะสำหรับใครที่สนใจนะเฮียมีเบอร์ไหมเดี๋ยวผมฝากเบอร์
มีเบอร์นี่นี่นี่
เบอร์แน่ครับ
ไว้อ่ะ
นี่ไลน์ไปเลย
เบอร์ตาม
บางพุธนะครับอ่านี่คือร้านเจ๊หน่อยนะครับอยู่ที่เนินสูงเนาะใครสนใจยังไงก็ติดต่อมานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาอีกรอบในช่วงของทุเรียนออกเยอะๆนะครับหรือติดตามผมไว้นะครับปีนี้ดูผลประกอบการไปด้วยกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ขับรถดีๆนะ